ละครแฟนตาซีเรื่องเงือกน้อยคอยรักตอนอวสาน จากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากเกรนด้าถูกจับไป ก็ถูกฉีดยาจนทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย จนแปลงร่างกลับมาเป็นมนุษย์ไม่ได้ ซีก็ได้เข้าไปช่วยไว้ ก่อนจะพาเกรนด้าหนีไปที่ท่าเรือ พวกล่าเงือกก็ยังตามมายิงซีอีก ร่างของเกรนด้ากับซีล่วงลงไปสู่ผืนน้ำ ซีที่บาดเจ็บจากการถูกยิงที่หัวไหล่ จนไม่สามารถประคองเกรนด้าไว้ได้ เขาทำท่าจะค่อยๆจมลงไปใต้น้ำ ซี เกรนด้าเอ่ยปากเรียกซี ก่อนที่เธอจะค่อยๆมอบจุมพิตด้วยความรัก และประคองหยดน้ำตาของนางเงือกให้ซีได้กิน หยดน้ำตาของนางเงือกเป็นของล้ำค่า ที่สามารถช่วยให้ร่างของสัตว์อื่นที่ไม่ใช่เงือก ฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาได้ เมื่อซีได้กินก็ทำให้บาดแผลของเขาหายเป็นปลิดทิ้ง เกรนด้า ซีฟื้นแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เราลอยออกมาไกลแล้ว ไม่มีใครตามเรามาแล้ว แล้วคุณเจ็บตรงไหนไหม เมื่อกี้คุณเหมือนกำลังจะตาย ร่างเงือกของเราไม่สามารถอยู่บนบกได้นาน แต่เมื่อได้รับพลังจากท้องทะเล ก็สามารถฟื้นพลังขึ้นมาได้ แล้วเรายังได้มอบน้ำตาของนางเงือกให้ซีได้กิน เป็นของมหัศจรรย์จริงๆ ผมไม่รู้สึกเจ็บเลย ใช่ ปกติในชีวิตของนางเงือกตนหนึ่ง จะร้องไห้ออกมาได้ไม่กี่ครั้งเท่านั้น แล้วทำไมเกรนด้าถึงได้ร้องไห้ออกมาได้ เพราะเกรนด้ารักซี เกรนด้าไม่อยากให้ซีตาย เกรนด้าขอบคุณนะ เสียงโลมาตัวหนึ่งว่ายเข้ามาใกล้ เกรนด้า จินนี่ เมื่อเกรนด้าเห็นว่าเป็นโลมาจินนี่ เพื่อนรักของเธอที่เกาะเงือกก็ทั้งตกใจและดีใจมาก รีบเข้าไปกอดจินนี่อย่างคิดถึง จินนี่มาได้ยังไง จินนี่ออกตามหาเกรนด้า ตั้งแต่ที่รู้ข่าวว่าเกรนด้าถูกทะเลหมุนพัดหายไป คำสาปนั้นมีไว้เฉพาะเหล่าเงือกเท่านั้น โลมาอย่างจินนี่สามารถเชื่อมต่อมหาสมุทรได้ทั้งเกาะเงือกและเกาะมนุษย์ เพราะฉะนั้นจินนี่จะพาเกรนด้ากลับบ้านเอง กลับบ้าน ใช่ เกรนด้าดีใจใช่ไหม เกรนด้าหันไปทางซีที่เขาสามารถเข้าใจบทสนทนาของจินนี่และเกรนด้า เพราะพลังที่เธอถ่ายทอดให้ มนุษย์ตนนั้นเป็นใคร เกรนด้า เป็นคนรักของเกรนด้าเอง อะไรนะ แต่ว่าเจ้ามนุษย์ มนุษย์กับเงือกจะครองรักกันได้ยังไง แต่เกรนด้ากับเขารักกัน เกรนด้า เจ้าก็รู้ว่าเจ้าอยู่เมืองมนุษย์ได้ไม่นาน เจ้ามนุษย์อาจจะมองไม่เห็น แต่ข้ามองเห็นว่าเจ้าสูญเสียพลังชีวิตไปมากแค่ไหน ถ้าหากเจ้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อ เจ้าต้องกลับเกาะเงือก จริงเหรอเกรนด้า เมื่อซีได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหน้าซีด เกรนด้าไม่เคยบอกความจริงข้อนี้กับเขาเลย และเขาช่างโง่เง่าแท้ๆ ที่คิดจะรั้งให้เกรนด้าอยู่กับเขาที่โลกมนุษย์ ซี แต่เกรนด้าไม่อยากแยกจากซี เกรนด้า ผม คุณไปเถอะ เราจากกันตรงนี้เถอะนะเกรนด้า ไม่นะซี เกรนด้าไม่อยากจากซี เกรนด้ารักซี นั่นไง พวกมันอยู่นั่น เสียงเรือกำลังเร่งมาทางนี้ ทำให้ซีรีบร้องบอกเกรนด้ากับจินนี่ ไปซะเกรนด้า จินนี่พาเกรนด้าไปซะ ชาตินี้เราคงได้ทำบุญร่วมกันมาแค่นี้ ชาติหน้าผมขอให้ได้ไปเกิดอย่างโลกของคุณ ซีพูดจบก็ว่ายน้ำไปทางเรือที่พวกล่าเงือกขับมา ส่วนจินนี่ก็บังคับให้เกรนด้าว่ายน้ำหนี ซี เกรนด้าจะรอซี รอซีกลับมาหาเกรนด้านะ เกรนด้าตะโกนลั่นก่อนจะถูกจินนี่พาไป เกรนด้าจากไปแล้วและสามารถกลับไปยังเกาะเงือกได้อย่างปลอดภัย โดยความช่วยเหลือของจินนี่ พอกลับมาถึงบ้านก็รู้ข่าวว่า ราชาแคนเดียนพ่อของเธอ ป่วยใกล้จะไปแล้ว พอตรอมใจเมื่อรู้ว่าเกรนด้าถูกทะเลหมุนพัดไป ส่วนแคทเธอรีนพี่สาวของเกรนด้าหลังแต่งงานไปอยู่ทางเหนือก็มีแต่เรื่องทุกข์ เพราะสามีเงือกของเธอมีภรรยาเงือกมากมาย เธอต้องไปสู้รบปรบมือกับเหล่าเมียน้อยของสามี จนชีวิตแทบหาความสงบสุขไม่ได้เลย เกรนด้า พ่อขอมอบตำแหน่งผู้ปกครองเกาะเงือกนี้ให้เจ้า คำสั่งเสียสุดท้ายของราชาแคนเดียนก่อนจะหลับไหลไปตลอดกาล เกรนด้าทำพิธีฝังร่างของบิดาไว้ใกล้กับสุสานผู้เป็นมารดาด้วยความเศร้าโศกเสียใจ และรับตำแหน่งผู้ปกครองเหล่าเงือกด้วยความอ้างว้าง ทุกๆวัน เกรนด้าจะว่ายไปที่ท้ายเกาะ เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่ง ซีจะปรากฏตัวขึ้นมา และก็น่าแปลกที่หลังจากวันนั้น ทะเลหมุนก็ไม่เคยปรากฏขึ้นมาอีกเลย ทางด้านซี หลังจากสู้กับพวกล่าเงือก และแมรี่ได้โทรแจ้งตำรวจ พวกมันก็ล่าถอยไป เมื่อเกรนด้าจากไปแล้ว ซีก็ตรอมใจมาก ทุกๆวัน เขาจะมาอ้อนวอนต่อทะเล ให้สร้างพายุหมุน พัดเขาไปยังเกาะเงือก ซีอ้อนวอนอยู่เช่นนี้ทุกวันทุกคืน จนฟ้าคงเริ่มจะเห็นใจ ในเย็นวันหนึ่ง ซีที่กำลังว่ายน้ำอยู่ ก็ได้เห็นพายุหมุนขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้า ซีไม่มีความกลัวเลยสักนิด รีบว่ายน้ำเข้าไปในนั้น แม้เขาอาจจะต้องตาย เขาก็ยินดีที่อย่างน้อย เขาก็ยังมีโอกาสได้กลับไปหาคนที่เขารัก ทะเลหมุนพัดซีหลายตลบ จนมาโผล่ยังที่ที่หนึ่ง เมื่อซีเห็นบรรยากาศเหมือนในความทรงจำของเขา ก็ดีใจมาก ซี เกรนดา สองร่างโผล่เข้าหากัน ก่อนที่ซีจะจูบเกรนด้าอย่างรักใคร่และคิดถึง ผมมาหาคุณแล้วนะเกรนด้า ในที่สุดสวรรค์ก็เมตตาพวกเรา เกรนด้ารอซีมาตลอด มารอทุกวัน เกรนด้า ผมรักคุณ และจะไม่มีวันแยกจากคุณไปไหนอีก เกรนด้าก็เหมือนกัน เราจะไม่แยกจากกันอีก ทั้งสองกอดกันอีกครั้ง ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงเสียที แม้ว่าซีจะเป็นมนุษย์ แต่ก็สามารถอยู่ที่เกาะเงือกได้ ด้วยว่านนางเงือกที่เกรนด้าจะหามาให้ซีกินทุกวัน ทั้งสองจึงครองรักกัน ปกครองเกาะเงือกที่เงียบสงบแห่งนี้ด้วยความสุขเรื่อยมา จนให้กำเนิดเด็กหญิงลูกครึ่งเงือกกับมนุษย์ตนหนึ่งออกมา น่ารักน่าชังมาก องค์หญิงองค์นี้มีนามว่า เอลล่า เป็นยังไงกันบ้างคะกับตอนจบของเรื่องเงือกน้อยคอยรัก คอยรักสมชื่อ ในที่สุดก็ได้สมหวังสักที หลังผ่านอุปสรรคนานามาได้ ลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายเลยทีเดียว มีใครอยากจะดูความน่ารักของครอบครัวเงือกต่อบ้างเอ่ย พี่มอนมากระซิบบอกว่าเรื่องหน้าพี่มอนจะทำเรื่องราวของสาวน้อยเอลล่านะคะ มาในเรื่องราวที่แตกต่างจากฝั่งพ่อกับแม่มาก เพราะเอลล่าจะพาทุกคนไปผจญภัยในโลกของเงือกจริงๆค่ะ ติดตามได้ในเรื่องใหม่ที่ชื่อว่า เอลล่า เงือกน้อยนักผจญภัย ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ